รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมปรมีแสวงรุตกับรายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยกันได้เป็นประจำทุกวันอาทิตย์ทางสถานีโทรทัศน์แห่งชาติแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับประเทศไทยของเรานั้นมีพืชสมุนไพรมากมายหลายชนิดและเราก็นำเอาพืชสมุนไพรเหล่านั้นมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นอาหารยารักษาโรครวมไปถึงเครื่องสำอางนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราคุ้นเคยกันดีในโครงการสินค้าชุมชนหรือว่า OTOP นั่นเองแต่ตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับเรามีสินค้า OTOP ซึ่งเป็นการแปรรูปจากสมุนไพรหลากหลายชนิดและเนื่องจากมีการผลิตออกมาในปริมาณที่มากคุณภาพจึงไม่ดีเท่าที่ควรและเก็บไว้ไม่ได้นานนะครับทางคลินิกเทคโนโลยีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจึงได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในการคิดค้นเทคนิคการแปรรูปสมุนไพรให้มีคุณภาพและก็สามารถเก็บไว้ได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองส่วนวิธีการแปรรูปและก็เทคนิคต่างๆจะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ในรายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยในวันนี้ครับ
ช่วงเมล็ดพันธุ์ความคิด ศาสตราจารย์ดร.โสภณ เริงสำราญ ผู้อำนวยการคลินิกเทคโนโลยีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบอกกับเราว่า คลินิกเทคโนโลยีของที่นี่เริ่มต้นจากความพยายามของอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์ โดยมุ่งหวังที่จะช่วยเกษตรกรในโครงการมูลนิธิภูฟ้า ซึ่งเป็นกลุ่มเกษตรกร แม่บ้าน ให้ได้รับการฝึกฝนอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้ภายในกลุ่มของสมาชิก ให้เรียนรู้กระบวนการผลิตจนเกิดทักษะ และสามารถพัฒนาตนเองได้
คณาจารย์ที่มาช่วยเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญแต่ละในสาขา แต่ทางภาควิชาเคมีเองก็มีอาจารย์มีหลายสาขาก็มีอินทรีย์เคมีอนินทรีย์เคมี แล้วก็ทาง analytical ทาง พวกนี้นะครับ เข้ามาช่วยกัน หมายความว่าทางไหนที่มีความเชี่ยวชาญก็มารวมกันครับ
อย่างไรก็ตามทางกลุ่มเกษตรกรก็ยังมีปัญหาในกระบวนการผลิต เนื่องจากขาดความรู้ความเข้าใจในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำให้ผลิตภัณฑ์แปรรูปสมุนไพรที่ผลิตมีอายุสั้น เก็บไว้ได้ไม่นาน คุณภาพไม่ได้มาตรฐาน กลุ่มเกษตรกรจึงร้องขอให้คลินิกเทคโนโลยีเข้าไปช่วยเหลือ จึงเกิดโครงการการแก้ไขปัญหาการผลิตเครื่องสำอางสมุนไพรให้ได้คุณภาพและมาตรฐานขึ้นเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีการแปรรูปสมุนไพรเป็นเครื่องสำอางให้กับชาวบ้านที่สนใจ แก้ปัญหาผลิตภัณฑ์ไม่ได้คุณภาพอย่างยั่งยืน
โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่มันเกิดขึ้นผลิตภัณฑ์โอท็อปแต่ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐาน มันต้องปรับปรุงเพราะว่าชาวบ้านที่ทำขึ้นเนี่ยมีความตั้งใจทำดีแต่ว่ายังขาดอะไรที่ตรวจสอบว่ามันความถูกต้องของผลิตภัณฑ์ออกมาเนี่ยจะได้มาตรฐานไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราจากคลินิกเทคโนโลยีเนี่ยก็เป็นการเติมให้เต็มจากไอ้สิ่งที่มันขาดหายไป เราก็ไปตรวจสอบไปดูและไอ้สิ่งที่ผลิตภัณฑ์ออกมาครั้งหลังๆนี่ก็ค่อนข้างจะถูกต้องและใช้ได้ตามมาตรฐานคือไม่มีปัญหาเหมือนตอนแรกๆปัญหาตอนแรกๆอย่าง แชมพูดอกอัญชันที่อย่างที่เล่าให้ฟังนะก็มีสารแล้วคันหัวทำให้เกิดรังแก อะไรเงี้ยครับก็ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่จุดเริ่มต้นก็ ความคิดของชาวบ้านเนี่ยเขามีความคิดอยู่แล้วเขาเริ่มต้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราเพียงไปแก้อะไรที่มันมีความบกพร่องเราไปถึงก็ขอดูสูตรเขาว่าสูตรเนี่ยมันประกอบด้วยสารเคมีอะไรบ้าง สารเคมีแต่ละตัวเราก็ทราบว่าหน้าที่มันทำหน้าที่อะไรนะครับแล้วก็พอเสร็จแล้วผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยเราก็ดูว่าไอ้สิ่งที่เขาผลิตเนี่ยมันเข้าได้กับร่างกายไหมอย่างธรรมชาติของคนเนี่ยอย่าง pH หรือสภาพกรดด่างของร่างกายของคนเนี่ยมันอยู่ภายนอกอยู่ประมาณ 5.5 ใช่ไหมแต่ถ้า สภาพกรดหรือ pH ของผลิตภัณฑ์เนี่ยออกมาถ้ามันเกิน 7-8 เนี่ยเพราะลักษณะของ ผิวหนังหรือร่างกายของคนอย่างศีรษะเนี่ยจะทำให้รูขุมขนเปิดถ้า pH 8 ใช่ไหมดังนั้นอะไรๆมันก็เข้าไปที่รูขุมขนแล้วบางทีมันก็ไปดึงไขมันออกมาก็ทำให้ผิวแห้งนะครับเราก็ต้องไปปรับ pH ของผลิตภัณฑ์ให้ประมาณ 5.5 มันก็ใช้ได้แล้วไอ้ความ สระแล้วทำให้ผมแห้งทำให้ หนังแห้งทำให้คันหัวก็จะหายไปเนี่ยแล้วก็บางทีเราก็ต้องใส่สารเพิ่มความชุ่มชื้นเข้าไปเพื่อจะให้เส้นผมมัน ชุ่มชื้นและไม่แห้งนะครับ อย่างเขาก็ทำครีมนวดทำอะไรพวกนี้เราก็ไปศึกษาแล้วก็ดูเราแก้ปัญหาแล้วเราก็จะแก้ได้ สามารถที่จะเอาไอ้สิ่งที่เขามีอยู่อ่ะเราแก้เข้ามาแล้วก็ทำให้สมบูรณ์แล้วมันก็คุณภาพที่ได้มันก็จะดีขึ้นครับ
สารสกัดสมุนไพรของคลินิกเทคโนโลยีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทำให้ผลิตภัณฑ์แปรรูปสมุนไพรได้มาตรฐานจำหน่ายได้มาก การถ่ายทอดเทคโนโลยีดังกล่าวจึงกระจายลงสู่ชุมชนอื่นๆ สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์แปรรูปสมุนไพรได้หลากหลาย ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างแท้จริง
โครงการคลินิกเทคโนโลยีที่พยายามจะพัฒนาให้ชุมชนเนี่ยสามารถพึ่งตนเองได้ เราจึงมีโอกาสได้เข้าไปสู่ชุมชนได้มากขึ้น ปัจจุบันเนี่ยกระทรวงวิทย์เปิดโอกาสทำให้มีโอกาสดำเนินการเกี่ยวกับ การดำเนินกิจกรรมทำนองนี้เพิ่มมากขึ้นทำให้เราได้มีโอกาส ซึ่งจริงๆ โดยทางมหาวิทยาลัยโดยทุกที่จะมีหลักการเดียวกันก็คือ พยายามนำความรู้สู่ชุมชน อย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยซึ่งจาก เงินหางม้าซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้ว ซึ่งโดยเราเนี่ยยินดีอย่างยิ่งที่จะสามารถนำความรู้ต่างๆเนี่ย สู่ภาคสังคม
เมื่อเทคโนโลยีถูกประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับความต้องการของชาวบ้าน เพื่อให้สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เทคนิคทางวิทยาศาสตร์เรื่องการแปรรูปสมุนไพรเป็นเครื่องสำอาง สามารถแก้ไขปัญหาเดิมให้กับชาวบ้านได้ อีกทั้งสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วย
คุณผู้ชมครับเพื่อแก้ไขปัญหาผลิตภัณฑ์ไม่ได้คุณภาพของกลุ่มแม่บ้านทุ่งเหียงจังหวัดฉะเชิงเทราทีมนักวิจัยจึงได้เข้ามาช่วยดูแลตั้งแต่การควบคุมคุณภาพ สูตรการผสมและขั้นตอนการผลิตนะครับจึงทำให้ตอนนี้การแปรรูปสมุนไพรเป็นเครื่องสำอางไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป
ช่วง Sci Trick and Trip คำถาม โครงการมูลนิธิภูฟ้าบ้านทุ่งเหียงอยู่ในจังหวัดใด
3 ทศวรรษแห่งการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่สังคม เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย 30 ปีกระทรวงวิทย์ สร้างงาน สร้างเงิน สร้างคุณภาพชีวิต ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
คุณผู้ชมครับการคิดค้นลองผิดลองถูกเพื่อให้ได้สูตรที่เหมาะสมสำหรับการแปรรูปสมุนไพรเป็นเครื่องสำอางของทีมนักวิจัยของคลินิกเทคโนโลยีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้นเกิดขึ้นในห้องวิจัยของสถาบันนะครับส่วนวิธีการทำงานเขาจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้เราจะไปดูกัน
ช่วงสายฮิต ผู้จัดการคลินิกเทคโนโลยีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รองศาสตราจารย์ ดร.สุรชัย พรภัคกุล และทีมงาน กำลังเตรียมอุปกรณ์เพื่อทำสารสกัดสมุนไพรจากดอกอัญชันและใยไหม สารสกัดคือสารละลายที่ได้จากการสกัดสารที่อยู่ในสมุนไพร เพื่อให้นำไปใช้งานได้ง่ายและสะดวก ตัวทำละลายที่ใช้ในสารสกัดได้แก่ แอลกอฮอล์ น้ำ น้ำมัน โพรพิลีนไกลคอล พืชสมุนไพรที่นำมาสกัดมีหลากหลาย อาทิ ดอกอัญชันทั้งสดและแห้ง ว่านหางจระเข้ ใบชบา ว่านพญายอ ว่านเหงือกปลาหมอ ใยไหม เป็นต้น สารสกัดที่ได้จะนำไปเป็นส่วนผสมในการทำผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางต่างๆ ดร.สุรชัยบอกกับเราว่าเนื่องจากชาวบ้านคุ้นเคยกับวิธีแบบดั้งเดิมเมื่อได้สูตรมาไม่ว่าจะซื้อสูตรหรือคิดค้นขึ้นเองก็มักจะทำตามแบบที่ตนเองถนัดโดยขาดความรู้ที่แท้จริงไม่ควบคุมคุณภาพทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตออกมาไม่ได้มาตรฐานทำให้ขายได้ยาก ดังนั้นเมื่อทีมงานได้สูตรสมุนไพรอย่างใดอย่างหนึ่งจึงจะต้องควบคุมสูตรให้แม่นยำเพื่อถ่ายทอดให้กับชาวบ้านให้สามารถนำไปประยุกต์ได้อย่างเหมาะสม
นอกจากที่ผลิตภัณฑ์ที่เขาผลิตอยู่แล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือการสร้างสรรค์ผลงานต่อไป ซึ่งบางครั้งในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยอย่างเราจะชำนาญค่อนข้างชำนาญเรื่องสมุนไพร นั้นในสมุนไพรแต่ละท้องถิ่นเนี่ยบางครั้งการใช้งานเนี่ยอาจจะมีนอกเหนือจากที่แหล่งอื่นๆใช้อีกซึ่งเขาสามารถพัฒนาต่อได้ แต่บางครั้งเขาอาจจะมองไม่เห็นตอนนี้เราก็คือเราลงสู่พื้นที่แล้วเราเริ่มเก็บตัวอย่างบางส่วนที่เป็นพืชสมุนไพรเนี่ยนำมาวิเคราะห์แล้วก็หาประสิทธิภาพการนำไปใช้ประโยชน์ ในสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วอย่างเช่นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือนหรือเครื่องสำอางทั้งหมด เราก็พบว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นการ พัฒนาให้ชุมชนเนี่ยสามารถก่อรายได้ขึ้นอีกอาจจะเป็นการส่งเสริมอาชีพในอนาคต
อุปกรณ์หรือเครื่องมือในการทำสารสกัดสมุนไพรก็เช่นเดียวกัน เมื่ออยู่ในห้องทดลองจะมีอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ให้ใช้หลากหลายเหมาะสมกับงาน แต่เมื่อลงพื้นที่จะต้องมีการดัดแปลงหรือทำขึ้นใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับพื้นที่ ซึ่งชาวบ้านสามารถนำไปประยุกต์ใช้เองได้ แม้กระทั่งในขั้นตอนการอบรมก็จะต้องสื่อสารด้วยคำพูดที่ง่าย เข้าใจไม่ยาก โดยเฉพาะศัพท์เทคนิคทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งชาวบ้านไม่คุ้นเคยก็จะต้องหลีกเลี่ยง
ในกรณีที่ชาวบ้านเนี่ยเขาต้องการใช้น้ำมันหอมระเหยจากพืชอันนี้เราก็เลยทำอุปกรณ์อย่างง่ายเพื่อให้เขาดูแล้วก็อธิบายกลไกการกลั่นน้ำมันหอมระเหยเหล่านั้นขึ้นมา โดยที่ เราก็จะนำพืชอธิบายว่าเราจะนำพืชเนี่ยที่จะเป็นพืชสดหรือพืชแห้งก็ได้ที่มีอยู่ในท้องถิ่นนั้นน่ะนำมาใส่อยู่ในภาชนะ ซึ่งนี่เราก็ออกแบบให้ใช้ได้กับแหล่งให้ความร้อนก็คือเครื่อง หม้อหุงข้าวไฟฟ้านั่นเองอย่างง่ายเราก็ใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้านั้นให้เป็นตัวให้ความร้อนหลังจากนั้นก็จะนำสารในน้ำที่อยู่ภายในนะที่เราเติมรวมกับพืชก็จะนำพาเอาสารหอมระเหยทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาและเกิดการควบแน่นบริเวณนี้ได้เราก็จะได้เป็นส่วนน้ำมันเพื่อจะไปใช้งาน ตัวอย่างเช่นก็คือ อย่างเช่นน้ำมันจากตะไคร้หอมเนี่ยเราสามารถกลั่นเอาไปใช้ในการไล่ยุงได้เพราะนั้นสามารถจะมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างสูงกว่าจากพืชสดโดยตรง นั้นการใช้งานก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายกว่า
ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่แปรรูปมาจากสารสกัดสมุนไพร คลินิกเทคโนโลยีของที่นี่จึงมีโครงการมากมายเกี่ยวกับการแปรรูปสมุนไพร อาทิ โครงการการผลิตวัตถุดิบสมุนไพรเพื่ออุตสาหกรรมเครื่องสำอาง โครงการการผลิตผลิตภัณฑ์จากเศษไหมและรังไหม หรือโครงการการผลิตผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือนเป็นต้น ซึ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นจากความต้องการของชุมชน ทุกครั้งที่ทีมงานลงพื้นที่ก็มักจะมีปัญหาหรือโจทย์ใหม่ๆให้กลับมาคิด เพื่อค้นหาวิธีแก้ไขอยู่เสมอ
และเนื่องจากสมุนไพรนั้นมีมากมายหลายประเภทนะครับจึงทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ถูกแปรรูปออกมานั้นมีความหลากหลายเป็นอย่างมากส่วนเขาจะนำเอาสมุนไพรมาแปรรูปเป็นสินค้าอะไรกันบ้างถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
การถ่ายทอดเทคโนโลยีการแปรรูปสมุนไพรเป็นเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ของใช้ในครัวเรือนมีหลากหลายอาทิ แชมพูสระผม ครีมนวดผม น้ำยาล้างจาน น้ำยารีดผ้าเรียบ สบู่ใสจากแตงกวา สบู่เส้นใยไหม ครีมขัดผิวจากเส้นใยไหม เป็นต้น ซึ่งคลินิกเทคโนโลยีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้นำไปถ่ายทอดให้กับชุมชนหลายพื้นที่ เพื่อลดปัญหาผลิตภัณฑ์สมุนไพรไม่ได้คุณภาพและมาตรฐาน การทำสารสกัดจากว่านหางจระเข้ วิธีทำ นำว่านหางจระเข้สดที่มีขนาดกาบโต ปอกเปลือกออก เอาแต่วุ้นใสๆชั่งน้ำหนักให้ได้ประมาณ 1 กิโลกรัม นำมาปั่นให้ละเอียด ใส่ลงในภาชนะ เติมโพรพิลีนไกลคอล 1 กิโลกรัม กวนให้เข้ากัน จากนั้นเติมน้ำประมาณครึ่งลิตร ปิดฝาให้สนิท ตั้งทิ้งไว้ประมาณ 3 เดือน จะได้สารละลายใสไว้ใช้งาน ทำเป็นเครื่องสำอางหรือผลิตภัณฑ์ของใช้ในครัวเรือน วิธีทำสารสกัดจากดอกอัญชัน วิธีการสกัด นำดอกอัญชันแห้ง 1 ส่วน น้ำ 8 ส่วน โพรพิลีนไกลคอล 8 ส่วน นำทั้งหมดผสมกัน จากนั้นนำไปต้มให้เดือดประมาณ 20 นาที ปล่อยไว้ให้เย็น กรองด้วยผ้ากรองละเอียด ตั้งทิ้งไว้จนตกตะกอน นำส่วนที่ใสมาใช้งาน สารสกัดจากแตงกวา วิธีการสกัด นำแตงกวามาคว้านเอาแต่ไส้ที่มีเมล็ดบดให้ละเอียด นำไส้แตงกวา 1 ส่วน ผสมกับโพรพิลีนไกลคอล 1 ส่วน ตั้งทิ้งไว้ 15-30 วัน แยกเอาแต่น้ำใสมาใช้ สารสกัดที่ได้จะนำมาเป็นส่วนผสมในการทำผลิตภัณฑ์แปรรูปจากสมุนไพร ขั้นตอนการทำสารสกัดจะต้องควบคุมคุณภาพ เช่นเดียวกับการนำไปแปรรูป ก็จะต้องควบคุมให้เป็นไปตามสูตรที่กำหนด คลินิกเทคโนโลยีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีสูตรมากมายที่ผ่านการทดลองแล้ว สามารถนำไปผลิตได้เลย การทำสบู่เหลวสมุนไพรสูตรแตงกวา เมื่อได้ส่วนผสมแล้วให้เตรียมน้ำตามส่วนผสม1ลงในภาชนะ จากนั้นใส่ส่วนผสมต่างๆลงกวนให้ละลาย เมื่อละลายให้เข้ากันจนครบ ให้ตรวจค่าความเป็นกรดด่าง ปรับค่าให้อยู่ในช่วง 5.5 ถึง 6.5 ทำให้ข้นด้วยเกลือแกง ซึ่งจะต้องละลายน้ำก่อน เติมปรับความข้นทิ้งไว้จนฟองยุบหมด จึงบรรจุลงขวด วิธีทำแชมพูจากสารสกัดใบชา ชั่งส่วนผสมตามสูตรข้อ 1 ถึงข้อ 4 ใส่ลงในภาชนะ กวนให้เข้ากันจนส่วนผสมละลายหมด จากนั้นชั่งส่วนผสมที่เหลือเทใส่ลงในภาชนะเดิม เรียงลำดับตามสูตรข้อ 5 ถึงข้อ 9 กวนให้ละลายจนหมด นำส่วนผสมที่ละลายเป็นเนื้อเดียวกันมาปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่าง ด้วยกรดมะนาว 25% ให้อยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 จากนั้นเติมส่วนผสมข้อ 1 ข้อ 12 และ 13 ลงในสารละลายที่ทำไว้แล้ว คนให้เข้ากัน จากนั้นนำส่วนผสมข้อ 14 มาเติมเพื่อปรับความเหนียวข้น ตั้งฟองทิ้งไว้1คืน แล้วแบ่งบรรจุ วิธีทำครีมนวดผมดอกอัญชัน นำส่วนผสมข้อ 1 ถึงข้อ 3 ตามสูตร อุ่นที่อุณหภูมิประมาณ 75 องศาเซลเซียสจนละลาย นำส่วนผสมข้อ 4 ถึงข้อ 6 คือน้ำ โพพิลีนไกลคอล และดอกอัญชันแห้ง ต้มจนเดือดประมาณ 5 นาที กรองเอาแต่น้ำ จากนั้นนำน้ำกรองที่ได้มาเติมน้ำจนได้น้ำหนักรวม 795 กรัม นำส่วนผสมข้อ 7 ถึงข้อ 9 มาเติม จากนั้นนำส่วนผสมทั้งหมดมารวมกันในภาชนะผสม กวนเพื่อให้ส่วนผสมทั้งหมดรวมเป็นเนื้อเดียวกัน ต้องกวนไปในทิศทางเดียว และอย่าให้เกิดฟองมากเกินไป เมื่ออุณหภูมิลดลงเหลือประมาณ 40 องศาเซลเซียส จากนั้นเติมส่วนผสมข้อ 10 และข้อ 11 กวนต่อจนอุณหภูมิเท่ากับอุณหภูมิห้อง หรืออาจใช้หล่อเย็นช่วยก็ได้ วิธีทำน้ำยาล้างจาน